สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ เวลา 19:09 น.นะครับ วันนี้ผมก็จะนำเอาภาพต่างๆครับ มาอัปเดตมาเล่าประสบการณ์ต่างๆนะครับ ที่เราได้เดินทาง camping นะครับ ด้วยบ้านน้อยบนรถของเรานะครับ ครับผมสำหรับบ้านน้อยบนรถของเรานี่เป็นรถไททันตอนเดียวนะครับ ปี 2020 นะครับ ปี 2020 นะครับ คันนี้เราถ้าเป็นราคาเงินสดก็ประมาณ 700,000 นะครับผมก็ซื้อเงินผ่อนมานะครับ ดาวมาประมาณ 20,000 กว่าบาท ส่งอีกประมาณ 10,000 ต่อเดือนนะครับ ตอนนี้ก็ยังผ่อนส่งอยู่นะครับ ยังไม่หมดงวดนะครับ เราใช้งานคันนี้ได้มาสัก 2-3 ปี แล้วเราค่อยไปซื้อตู้มาติดนะครับ ตู้ truck camper ตู้นอนของเรานะครับ ตู้นอนของเรา ตู้นี้นะครับ truck camper ของเรานี่ได้มาจากพี่ธาดาบ้านบนรถนะครับ พี่ธาดาบ้านบนรถก็อยู่ที่กรุงเทพนะครับ เราก็เห็นใน YouTube ในช่องทาง YouTube นี่แหละครับ ก็เห็นก็เลยชอบ เราก็เลยตามไปดู ปรากฏว่าตู้ใบนี้ก็เขาลงขายอยู่ที่ 70,000 บาทนะครับ เราก็สนใจ ผมก็ตั้งงบประมาณไม่เกิน 100,000 บาทนะครับ ก็เข้าสเปคเราพอดี ก็เลยติดต่อไปนะครับ เรานี่ชอบทุกอย่างเลยนะครับ ในรายการ ขออนุญาตเอ่ยชื่อรายการออมซ่าที่ไปถ่ายทำตู้ใบนี้นะครับ ตอนนั้นอยู่ที่รถพี่ธาดาราคา100,000นะครับผม เราชอบทุกอย่างเลย ก็เลยให้พี่เขาขยาย เพราะว่ารถเรามันตอนเดียวนะครับผม มันจะยาวกว่าประมาณเกือบเกือบ 65 เซนนะครับผม ก็เพิ่มเติมตัวนี้กับแหลก หรือว่าเทอร์เลสด้านหน้าออกมาอีกสักเกือบเกือบเมตรนะครับ ก็ส่วนนี้ก็เพิ่มเงินมาจาก 70,000 ก็เป็น 80,000 บาทนะครับ แล้วก็ผมก็อยากได้ในส่วนของถังน้ำปั๊มน้ำเห็นในรายการทุกอย่างชอบนะครับ รวมถึงแอร์มุ้งด้วยให้พี่เขาสั่งให้ทุกอย่าง เบ็ดเสร็จเรียบร้อยก็จ่ายไป 89,000 บาทนะครับ เราก็ได้มา สำหรับออกเดินทางนะครับ เราก็ใช้งานมาได้ 1 ปีกับ 3 เดือนแล้วนะครับ ก็ได้มาทั้งหมด ไปมาทั้งหมดนี่ 64 คืนนะครับ ไม่ได้ไปแบบต่อเนื่องกันนะครับ ไปแบบ ผมเองก็ทำงานประจำ นะครับ มีวันหยุด เราก็ไปนะครับผม หยุดเมื่อไหร่ไปเมื่อนั้นนะครับผม แต่บางทีเราก็ไม่ว่างนะครับ ในวันเสาร์อาทิตย์เราก็ ติดภารกิจงานอื่นๆ ก็ไม่ได้ไปนะครับ บวกลบคูณหารแล้ว ปีแรก เราทำได้50 คืนนะครับ ก็ตรงตาม เป้าหมายที่ผมวางไว้ ในปีแรกผมอยากได้สัก50เพราะว่า คืน ก่อนที่เราจะมาซื้อบ้านน้อยบนรถ ผมไปนอนเต็นท์กระโจมที่ เขาค้อนะครับ คืนละ 2,000 บาท นะครับเราก็ชอบบรรยากาศธรรมชาติ ก็เลยอยากจะไปเที่ยวนะ ผมก็เลยเอาราคานี่แหละ 2,000 บาทเนี่ยนะต่อคืนนะ แต่ถ้าเราไปตลอด 50-60 คืนเนี่ยผมว่ามันเป็นแสนไง ผมก็คิดอย่างนี้เนาะ ก็เลย คิดว่าปีแรกนี่ให้มันคุ้มไปเลย50 คืนนะครับ แทนที่ว่าจะไปนอนโรงแรมเนาะ <laughs> ไม่รู้ว่าคิดถูกหรือคิดผิดครับคิดแบบนี้นะ ก็ไม่เป็นไรคิดให้ตัวเองสบายใจมีความสุข สบายสบายเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้มันนี่ก็ปีที่2แล้วผ่านมา3 เดือนก็ รู้สึก ชอบใจอยู่นะครับ ยังรู้สึกว่าอยากจะไปท่องเที่ยว อีกนะครับยังไม่เบื่อนะครับ แต่ว่า ถ้าพูดเข้าไปลึกๆจริงๆอ่ะ มันก็ช่วยเติม พลังให้เราได้เติมเต็มได้เยอะอยู่ เยอะมากๆเลยแหละนะครับ จริงๆปีที่2นี่ผมว่าจะลดลงสักหน่อยนะ อาจจะไม่ต้องถึง50คืนเหมือนเดิมก็ได้ นะครับ อาจจะไม่ต้องถึงก็ได้ สัก 30-40 นี่ก็ คุ้มค่าแล้วนะครับ ไม่ต้องเอาถึง50ก็ได้ นะครับแต่ว่า ดูลักษณะตัวเองแล้วก็ยังชอบอยู่นะครับ รู้สึกว่ายังชอบกับการ ท่องเที่ยวด้วยบ้านน้อยบนรถคันนี้อยู่ นะครับ ครับผมสำหรับบ้านน้อยบนรถของเรานี่สามารถที่จะแจ้งลงเล่มได้นะครับ ผมก็ไปแจ้งลงเล่มมานะครับ แจ้งเป็นตู้บรรทุกนะครับน้ำหนัก 250 กิโลโดยประมาณนะครับ แจ้งลงเล่มใช้เวลาครึ่งวันนะครับ ในการแจ้งก็สบายสบายไม่มีปัญหาอะไรนะครับผ่าน ด่านตำรวจนี่ก็ มา 7-8 ครั้งแล้วล่ะก็ผ่านได้อยู่นะครับ ไม่โดนจับนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ นะครับ การใช้งานโดยทั่วไป มาถึงณเวลานี้ก็ ยังแข็งแรงทนทานดีนะครับพร้อมที่จะ ให้เราได้ออกเดินทาง camping ได้ นะครับ จาก 100% ก็อาจจะลดเหลือสัก 95% เนาะอาจจะมีน็อตหลุดบ้างผมก็ ซ่อมแซมเองง่ายๆสบายๆไป ไม่มีอะไรนะครับไปไหนมาบ้าง คร่าวๆนะครับแถวขอนแก่นนี่ไปบ่อยเขื่อนอุบลรัตน์นี่ คีรีวงศ์ปลายนาภูตะวันเมาเทน แถวนี้นะครับไปบ่อย <laughs> บางจุดไปจนเขาปิด ไปแล้วก็มีนะครับ <laughs> 2-3 จุดก็มีปิดตัวไป ก็ต้องรีบไปนะครับ ตรงไหนมี ครับใกล้ๆนี้เราก็ไปนะครับถ้า ใกล้ๆขยับไปหน่อยก็ ภูพาน นะครับ สำราญบุรี ภูพานนะครับ แล้วก็มี ไร่ภูตาลี่เขาค้อ น้ำหนาวก็ไร่อาคินภูผาหมอก นะครับ ประมาณนี้นะครับไร่อุณาโลมคอนสารชัยภูมิ นะครับ สวนสัตว์โคราช สวนสัตว์โคราชก็ไปก็มีแคมป์เหมือนกัน นะครับแล้วก็มี สวนสัตว์โคราชลงไปหาด EOD ก็ดีนะครับผมมี เพชรบุรีก็มีบิ๊กลีฟแก่งกระจานก็ไป นะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ที่เราไปมาเอาเท่าที่เราจำได้นะครับผม ก็สนุกดีนะครับสำหรับปีแรกที่ผ่านมาพวกผมจะไป ทุกฤดูกาลเลยไม่มีหยุดเลยก็คือ อยากจะรู้เหมือนกันว่า หน้าหนาวเป็นยังไงหน้าฝน แต่ได้ข้อสรุปนะครับหน้าหนาวกับหน้าฝนนี่ คนจะ camping กัน ตลอดเสมอ นะครับหน้าหนาวจะเยอะสุดรองลงมาก็หน้าฝน ส่วนหน้าร้อนนี่ผู้คนจะงดนะครับ แต่ก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเขาจะไปแคมป์ในจุดที่ มีอากาศเย็นนะครับแล้วก็มีที่เล่นน้ำ ผมก็ไปแบบนั้นแหละหน้าร้อนนะ หน้าร้อนก็ไม่ว่าจะเป็นแถวแถว น้ำผุดตาดเต่า ภูผาม่านขอนแก่นนะครับ หรือจะเป็น ไร่อุดมสุขฝายตาสวนขอนแก่นภูผาม่านนะครับ หรือจะเป็นไร่อุณาโลมคอนสาร ชัยภูมิ หรือจะเป็น ไร่อะคินนะครับผม น้ำหนาวเพชรบูรณ์ เอ้ยไร่อะคินเนี่ยมัน หน้าร้อนนี่ผมไม่ได้ไปหน้าร้อนไป จะเข้าหน้าฝนแล้ว นะครับ แล้วก็มีหาด EOD นะครับวันนี้ คนก็ไปบ่อยช่วงหน้าร้อนเนาะ อันนี้ก็หน้าร้อนนะครับก็ มีจุดที่ไปแคมป์ได้เหมือนกันนะครับ บางทีก็เห็นเขา พูดถึงนะแถวภูหินร่องกล้าอะไรพวกนี้ก็มีนะครับ หน้าร้อนนะครับผมจะเข้าไปติดตามทั้งกลุ่ม ที่เป็น นอนในรถหรือจะเป็นกลุ่ม กางเต็นท์เลยนะครับเพราะว่าผมอยากรู้ว่า จุดไหนที่พอจะกางได้นะครับเป็นการศึกษาเรียนรู้นะครับ ครับผมประเด็นต่อไปนะครับผมก็จะพูดถึงว่าการ เบื่อไหมนะครับจากที่ไปมา1 ปีกับ 3 เดือนเนี่ย เบื่อไหม ผมว่า มันความตื่นเต้นก็อาจจะลดลง อยู่บ้างนะครับแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าการที่มีโอกาสได้ไปท่องเที่ยว ผมว่ามันโอเคนะความหมายคือ หนึ่งถ้าเรายังอยู่ในสภาวะ มีงานทำมีรายได้ปกตินะครับ ผมมองว่า เรายังไม่ช็อตเรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไปประมาณนี้ผมก็คิดว่า อยากจะไปเรื่อยๆอยู่นะครับ แต่ถ้ามีสถานการณ์ ที่ต้องได้ดูแล กิจการอะไรไหมหรือมีงาน อื่นๆเข้ามามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะหรือ สถานการณ์เศรษฐกิจของเราเองไม่ดีก็อาจจะต้องได้ ปรับนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสถานการณ์ปกติ อย่างนี้ผมก็คิดว่า ผมก็รู้สึกว่า อยากจะไปอีก อยู่เรื่อยๆนะครับผม ยังรู้สึกว่า เมื่อเรามีโอกาส มีร่างกาย นะครับอยู่ในสภาวะที่พอไปได้นะผมคิดว่า เราควรจะเก็บเกี่ยว เอาวันเวลา แห่งความสุขตัวนี้ ไว้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งผมก็เวลา เนี่ยครับอย่างตอนที่ผมพูดอย่างเงี้ยคือผมไม่ได้ไปเนาะณเวลาเนี้ย แต่เมื่อเราไปถึงที่แคมปิ้งเนี่ยครับ ผมสัมผัสได้ถึงว่า คนอื่น หลายๆคนก็ต้องการไป เหมือนกับว่ามัน ไปอยู่จุดที่ ทุกคนมีความสุขนะครับ ไม่รู้สิมันทำให้ผมรู้สึกว่า มีความสุขไปด้วยนะ อันนี้มันก็แปลกอยู่ นะครับ ทั้งที่ณเวลานี้อาจจะดูเฉยๆนะดูไม่ได้ว่า อยากจะไปเต็มร้อยหรอก แต่ว่า มันก็ดีกว่าเรา อยู่บ้านเฉยๆแน่นอนนะครับผม <laughs> การไปเนี่ยนะ แต่ว่าเมื่อเราไปแล้วเนี่ยครับมันรู้สึกได้ถึงว่า สัมผัสได้ถึงบรรยากาศของผู้คน คนอื่นเขาก็ยังมานะคนอื่นเขาไป ก็มีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าการไปนะ คือความสุขอยู่นะครับคือความสุข ผมรู้สึกว่ายังอยากจะไปอยู่ นะครับยังไม่ได้เบื่อ ถึงขั้นว่าอยากจะขาย หรืออยากจะเลิกนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ ถึงขั้นกับว่า ต้องเสพติด การไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ได้ถึงขั้นนั้น ถ้ามีเหตุการณ์จำเป็น ที่ให้เรา ต้องเลิกไปอะไรเงี้ย ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา นะครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วถ้าถามว่าการที่เราไปนี่ เราได้อะไรบ้างเสียอะไรบ้างนะครับ เอาเสียก่อนเนาะเสียอย่างแรกเนี่ยอาจจะเสียเงินนี่แหละ นะครับเสียเงินนี่แหละเสียเยอะไหม ก็อันดับแรกเลยก็ค่าซื้อตู้นอนนี่แหละ ซื้อตู้นอน ใบนี้ก็ 89,000 ใช่ไหมครับนี่คือ สิ่งที่เราจ่ายไปเนาะ เสียอันที่สอง ค่าน้ำมันไปแต่ละครั้งเนี่ยนะ กับค่าอาหารการกินนะ อย่างใกล้ๆนี่ผมว่า ถูกที่สุดนะคือ500 บาท นี่คือค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันค่าอาหารแบบง่ายๆนะ500 บาทนะ แต่ว่าผมว่ามันจะเฉลี่ยแล้วมันจะประมาณ1,000แล้วนะ โดยประมาณนะอย่างปกติครับเราไปครั้งหนึ่งก็ ประมาณ1,000นี่คือข้อเสีย ก็คือเราจะต้องได้จ่ายเงินแน่นอนถ้าเราไปไกลกว่านี้ การจ่ายของเรายิ่งจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ก็ เป็นข้อเสียเนาะ ถามว่าข้อเสียมันเสียเวลาเราทำมาหากินไหม ถ้าเรามีงานนะผมจะพยายามเคลียร์งานให้มันอยู่ใน วันเวลาที่ไม่ใช่วันที่เราจะ คิดว่าเราจะไปแคมป์นะครับ เราจะทำให้เราจัดสรรเวลา การทำงาน วัน เอามาใส่วันที่มันเป็นวันทำงาน นะครับ เพราะว่าเราจะเก็บวันอย่างศุกร์เสาร์นี่ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเราก็จะเตรียมสำหรับ การไปแคมป์หรือการไม่นัดลูกค้านะครับ แต่นอกจากว่างานนั้นจะไม่สามารถเลื่อนได้ ก็จำเป็นต้องอยู่ นะครับอันนี้ ก็ถือว่าเป็นข้อเสียก็ได้ นะครับก็คือเรื่องการทำงานต้องมีการ โยกวันเวลา นะครับ แต่ท่านเชื่อไหมว่าผมบวกลบคูณหารแล้วนี่ ผมรู้สึกว่ามันดีกว่าเดิมนะมันทำให้ หลังจากที่เราไปเที่ยวมาได้เนี่ยมันทำให้เรา รู้สึกอยากจะทำงานเพิ่มอยากจะหาเงินเพิ่ม อะไรอย่างนี้มากกว่านะผมรู้สึกว่า มันไม่ได้แย่ลงไปเท่าไหร่หรอกครับ สำหรับการไปเที่ยวครั้งนี้ก็ได้ในเรื่องนี้ด้วย ได้พลังได้ชาร์จแบต กลับมาเพื่อ ขยันทำมาหากินมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะ <laughs> อาจจะไม่ได้ร่ำรวยหรอกแต่ว่าก็ ช่วยให้เรา มีเป้าหมายว่า เดี๋ยวเรารับจ็อบอันนี้หน่อยเผื่อได้เงินเติมน้ำมันไปอะไรประมาณนี้ นะครับ ก็ดีนะครับ การที่เราเดินทาง ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะก็มีเรื่องราว มาเล่าด้วยนะครับอันนี้ก็ทำให้เรา ได้ทำใน YouTube ในจุดนี้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยเพราะว่า ยอดวิวต่างๆมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะ มี ยังไม่ได้เงินนะครับเพราะว่ามันต้องได้100 เหรียญ รู้สึกว่าตอนนี้จะได้สัก70 72หรือ76ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ สะสมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วอีกอย่างเราก็รู้สึกดีนะครับ รู้สึกดีที่ได้ รู้สึกดีที่ได้ พูดได้อะไรอย่างนี้นะครับก็รู้สึกดี นะครับอันนี้ก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะครับ ครับประเด็นต่อไปนะครับ อันนี้ถามตัวเองว่า ทบทวนเนาะว่า แล้วในความจริงเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้อง ซื้อตู้นอนลงทุนขนาดนี้ไหม นะครับเพราะว่าบางทีนี่ 8-9 หมื่นนี่มันก็ไม่ใช่เงินน้อยๆนะ สำหรับผมเนี่ยไม่ใช่เงินน้อยๆเลย เนาะ มันจำเป็นหรือเปล่า นะครับ ในการที่เราซื้อ ตู้นอนแบบนี้ นะครับมันจำเป็นหรือไม่ อันนี้ก็ขออนุญาตเรียนตามตรงว่า ถ้าเราไม่ซื้อเนี่ยครับ ถ้าเราไม่ซื้อนะ เราจะได้ไปนอนโรงแรมนะครับ หรือรีสอร์ทโรงแรม ประมาณนั้นนะ ต้องได้ไปเช่านอนประมาณนั้นนะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าการกางเต็นท์พื้นเนี่ย เราจะ รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนแนว อยากจะ ยังไม่อยากจะกางเต็นท์พื้นนะ เพราะฉะนั้นมันก็มีทางเดียว คือต้องซื้อตู้นอนนะครับ ในประเด็นนี้นะครับ ถ้าท่าน ไม่มีปัญหาเรื่องการ ซื้อเต็นท์นอนนะ หมายถึงว่าเต็นท์ราคาประหยัดนะ ท่านก็จะ save ค่าใช้จ่ายไปได้เยอะนะครับ ท่านจะ save ค่าใช้จ่ายไปได้เยอะนะครับ แต่อย่างของผมเนี่ย มันรู้สึกว่า อยากเปลี่ยนแนวเนาะอยากเปลี่ยนรูปแบบ อันนี้ข้อหนึ่งนะครับแล้วอีกข้อหนึ่งที่คิดนะ ก็คือว่า เมื่อเราถึงวัย ทำงานมาเนี่ยตอนนี้ผมก็46ปีนะ45 46นะเราทำงานมานี่นะอันนี้ <laughs> หาข้ออ้างให้ตัวเองด้วยนั่นแหละ เมื่อเราทำงานมาเนาะเราก็เก็บเงินได้ ก็คงจะอยากจะใช้เงินบ้างให้รางวัลกับตัวเองบ้างอะไรประมาณนี้แหละผมว่านะ ก็คงจะประมาณนี้ก็เลย คิดว่า งบประมาณเท่าไหร่ ที่เราพอจะจ่ายให้กับตัวเราเองได้ นะครับ จริงๆนี่ในงบ 8-9 หมื่นนี่ มันไม่น้อยนะครับ แต่มันบางทีมันก็ไม่ได้มากเกินไป เพราะว่ามันมีแบบที่มันแพงกว่านี้อีกนะครับ มากเลยแหละ มากเลยทีเดียว นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เราก็เอาจุดที่เราพอใจได้ นะครับ ก็เรียนตามตรงเลยว่า ถ้าเรา ไม่ซีเรียสเรื่องกางเต็นท์ หรือแบบไหนมันก็นอนได้หมดแหละครับมันอยู่ในพื้นที่ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าถ้าจะตอบแบบตรงไปตรงมานะผมว่ามันก็ไม่จำเป็นหรอก นะครับ มันไม่จำเป็นครับ แต่มันก็ด้วยความว่า ยังไม่เคยมียังไม่เคยไปแบบนี้มันก็อยากลองบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ หรือถ้ามองเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่ง ถ้าผมจะไปเที่ยวแบบสุดๆนี่64 คืนถ้านอน คืนละ 2,000 นี่ก็ 120,000 130,000 แล้วนะครับ มันก็เกินตัวนี้แล้วนะ 1,500 นี่ก็เป็นแสนแล้วล่ะ คืนนึงอะนะ ถ้ามองมุมนี้นะ มันก็มองได้หลายมุมนะครับ เนาะ มองได้หลายมุมนะครับ แต่ว่าสำหรับบางท่านนะ อันนี้จะดีกว่าเราก็คือไม่ซื้อ ไม่ต้องมาจ่าย ซื้อเต็นท์ธรรมดานี่แหละ อาจจะหลักพันนะครับ ก็ไปแคมป์ อันนี้ก็จะช่วยประหยัด ไม่ต้องมาจ่ายมาซื้ออะไรเหล่านี้ได้นะ ผมว่าก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ผมว่ามันไม่จำเป็นหรอก มันเป็นการหารูปแบบใหม่ๆ ให้ตัวเองเฉยๆ มันเป็นเรื่องของการพักผ่อนนะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่จะทำเพื่อเอาไปลงทุนทำมาหากินอะไรเนาะ อันนี้ก็ด้วยความชอบ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วถ้าถามว่าแล้วที่เราซื้อมาเนี่ยมันมีข้อดีกว่าอย่างไรบ้าง ข้อดีกว่าก็คือหนึ่ง ถ้าเทียบกับเต็นท์พื้นนะครับ ก็คือหนึ่งมันอยู่สูงอะครับ มันอยู่สูง ก็ป้องกันสัตว์ร้ายอะไรต่างๆ นานาได้นะครับ อันนี้ข้อหนึ่ง มันอยู่สูงเนาะ มันก็ช่วยให้เรารู้สึกปลอดภัย เวลาที่มีคนเดินก็ไม่ได้มาเดินอยู่ในระดับเดียวกันกับเรานะครับ เราก็อยู่ข้างบน เขาก็เดินอยู่ข้างล่างนู่นนะครับ ก็มีพื้นที่ส่วนตัวอะไรอย่างนั้นนะครับ อีกอย่างนะครับ กรณีที่เราไปแคมป์บ่อยๆ นะครับ อย่างตู้นอนของเรา เราเอาสิ่งของไว้ในนี้เลย มันก็ไม่ทำให้เราต้องได้ขนขึ้นขนลงบ่อยๆ นะครับ ก็ช่วยให้เรามีความสะดวกในการไปแคมปิ้งท่องเที่ยวนะครับ ไม่ต้องมาขนขึ้นขนลงบ่อยๆ นะครับ อันนี้ก็สะดวกดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำหรือเทอเรสหน้าหลังอะไรพวกนี้ครับ มันก็ช่วยให้เรามีพื้นที่นะครับ มีรูปแบบในการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ เนี่ย มันก็รู้สึกมันได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่ได้มาเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับว่าเราชอบไหม หรือเราชอบแบบไหนมากกว่ากันก็ตามสะดวกเลยนะครับ ครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ